อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนช่องของเรานะครับผม วันนี้นะครับผมมีข่าวสารข้อมูลอัปเดตนะครับจาก มาตรการเยียวยาเงิน 5,000 บาทนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับผมเนื่องจากนะครับ เมื่อวานนะครับวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ มีประการนะครับ ปรับเปลี่ยนสถานะขอทบทวนสิทธิ์เป็นจำนวนมากนะครับผมซึ่ง ปรากฏว่าเป็นสถานะนะครับ เปลี่ยนเป็นสถานะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ซึ่งแจ้งไว้ ว่านะครับ ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ตามที่ท่านได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ภายใต้มาตรการเยียวยา 5,000 บาท จากการตรวจสอบพบว่านะครับ แล้วก็ ท่านเป็นเกษตรกรหรือว่าท่านเป็นอะไรนะครับ ผมขายของออนไลน์อะไรสักอย่างนะครับผม คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม มีการปรับเปลี่ยนสถานะใหม่นะครับผม ตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ เท่าที่ผมไปเช็คข้อมูลมานะครับผมจาก เฟซบุ๊กแล้วก็กลุ่มต่างๆนะครับผมรวมทั้ง ของ พี่น้องญาติพี่น้องของผมเองด้วยนะครับผมปรากฏว่านะครับ สถานะที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับจากเมื่อวานนะครับ วันนี้ กลับมาเป็นสถานะ ขอทบทวนสิทธิ์ใหม่นะครับผมและบางสถานะนะครับผมที่อยู่ระหว่างการขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ได้รับเป็นสถานะ สีเขียวนะครับ หรือท่านได้รับสิทธิ์นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมได้มานะครับ เป็น ข้อมูลจากเพจนะครับผม โครงการมารดาประชารัฐนะครับผมแล้วก็ กลุ่ม Facebook ต่างๆ รวมทั้ง ข้อมูลจากผมเองนะครับ เพราะว่าผมได้นำข้อมูลของ พี่น้องผมญาติพี่น้องผมไปเช็คนะครับผมแล้วมันปรากฏว่าจากที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผม มันก็กลับกลายสถานะมาเป็นท่านได้ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ใหม่นะผมและเราก็มารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าสถานะ นี้จะได้รับการ อนุมัติหรือว่าได้รับสิทธิ์ตอนไหนนะครับผม สรุปนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ว่าสถานะสีเหลืองนะครับที่ถูกเปลี่ยนเมื่อวานนะครับ เป็นสถานะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ วันนี้ถูกแก้ไขใหม่นะครับ เป็นสถานะอยู่ระหว่างการขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ผมสำหรับสมาชิกท่านไหนนะครับ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในเมื่อวานนะครับ สามารถลองเข้าไปตรวจสอบสถานะใหม่ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับผม .com นะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ผมมีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับสมาชิกที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ ขอบคุณครับ